เชี่ยแล้วหลานกู สู้ได้ดีฮานะแต่ฮานะกำลังจะตายเราสไลด์หนีทำไมฮานะอุ้ย ฮานะต้องหลบอุ้ยเฮียเอ้ยโอ้โหลีลาได้ โอ้หลุดคลิกขวาโอ้
คน อีกรอบเป็นสอง
ชายลมอ๋อ ไอ้เหี้ยชายมันฟื้นมารายงานเพื่อนไอ้สัส ไอ้ชายได้อยู่ไอ้ชายเฮ้ย มึงฟื้นมารายงานเพื่อนเหรอ
ฟื้นมาแล้ว
เหี้ย
ไม่เพื่อนมึงก็หมดแล้ว เพื่อนมึงก็หมดแล้ว
ไอ้เฮียเนี่ยกูมาแล้วไอ้ตัด
โอ้เฮียล่วงไม่ตายได้ไหมวะ
พูดดิเฮีย
โอ้โหยอนมอนเนอร์
เอาเลยแหลมแหลม
โอ้ยชาชานนท์เลยคนแหลมอ่ะ
ฮานะล่ะเลิฟ โหตะกี้ชายแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ใช่หรอ
ลุงยืนคุยกับมันอ่ะลุงยืนคุยกับมันใช่ป่ะสักพักหนึ่งแม่งใจมาเว้ยแม่งไปเลยบุกหน้าบ้านเขาเลย
รู้แล้วตัวแหลมคือใคร
ชาชานนท์คนแหลมเหรอ
จริงไอ้ชายแม่งใจโคตรถึงอ่ะคือมันไปเสร็จปุ๊บนะแม่งลงรถ เขาเปิดประตูมา6-7 คน แม่งไป2 คนแม่งขึ้นรถไม่ทัน
เขามีเยอะอ่ะ
เจอแล้วตัวแหลมสภาเพิ่งบอกเมื่อกี้มีตัวแหลม
คนแหลม
เราว่าเราตัวหลุดนะอันนั้นตัวแหลม เราว่าพวกเราตัวหลุด
เดี๋ยวมาทอนคืนให้เพื่อน
กูตื่นมากูก็เข้าแล้วกูตัวหลงไอ้ตัวหลุดกับกูอีก
หนูแสดงว่าคุณลุงต้องไปพูดปั่นแน่เลยใช่ไหม
ลุงบอกว่าเกิดเป็นนักเลงอ่ะต้องใจถึง
น่ะ
เข้าใจป่ะ
นั่นไงลุงยุไปพูดยุกยูตรงปังปังปงให้คง
ไม่เราก็ต้องลองคิดดูนักเลงอ่ะจะเก่งแค่ตอนมีพวกเหรอจริงไหมล่ะ
อันนั้นก็เยอะเกิน
เราลืมไปแล้วเหรอเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผ่านยุคนั้นมาแล้วนะ ใช่ไหมล่ะเน่เอ้ยใช่ไหมล่ะฮานะหลานเลิฟ
ถือว่านายุถูกคนมาก
โอ้โหไปเลยดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
เดี๋ยวไม่รอสองคนนั้นนะ
รอ
เราจะยืนเฉยๆเขามาบุกเหรอ
โอ้โหบิว
เดี๋ยวรอสองคนนั้นครับบุกแน่บุกแน่
ใครวะดักแชทใครวะ
ดักแชทเรา
6 คน6 คน 6 คน
6 คน 2 คัน
2.0
6 คนไปดิไปบ้าน
เท่ากันนี่หว่ารอเฮียอะไรไปดิ
เอ้ยมันต้องงี้ดิวะเออไอ้เหี้ยมาเฟียนะเว้ยเฮ้ยไม่ได้มาเลีย
ไม่ได้มาเลีย
เอ้ยเหี้ยเอาดิ6 คน 6 เท่า6 6 6 6แบทเทิลเน็ตไอ้เหี้ย มันต้องอย่างนี้ เออมูแต่รออยู่บ้านอะไรนะไม่ไปดูตูดเขาลดความนะ10 ล้อทับนะ
ช่างอันนี้เป็นช่าง
เฮียช่างขับกวนตีนด้วย
แอบไป
ของจริงมันกำลังเริ่มไม่วุฒจริงไหมล่ะถ้าโมแต่รอไอ้เหี้ยชาตินี้นู่นหลัง6 โมงถึงจะได้งัดกัน
แล้วลูกกี้เขาคาบของอยู่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
โอ้ยฟันแน่
แล้วมันรู้ได้ไงว่ามี6 คน โพสทวิตเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะดักแชทหรือเปล่าน่าจะคนที่ตายไปดักแชทหรือเปล่าพี่ เอาเลยเอาเลยเนี่ย
หนูวิ่งหนีกันไปแล้ว
มาก่อนเลยพี่
โอ้โดนไปศพแรกแล้วครับคุณผู้หญิง ยังไงยังไงเฮีย
เขียวนี่แก๊งอะไรเอาลูกกี้เฮ้ยลูกกี้ไม่ตบท้ายอีกทีด้วยเอาเรียบร้อยฮานาโดนเอาฮานาโดนหมอแทงจึ๊ก จึ๊กฮานาโดนฮานาโดนแทง
เชี่ย
ไอ้ฮานาโดน
เชี่ยฮานาสู้และฮานาสู้
ดูก่อนไหม
เรียบร้อย
1-1วะใครวะนะ
เชี่ยแล้วหลานกูสู้ได้ดีฮานะแต่ฮานะกำลังจะตายเราสไลด์หนีทำไมฮานะอุ้ย
แทงทีนึง
ฮานะต้องหลบอุ้ยเฮียเอ้ยโอ้โหลีลาได้ โอ้หลุดคลิกขวาโอ้
บีจีว่าไงบีจี
ต้องปิดต้องปิดยังไงปิดไม่ลง
เพื่อนไปชุบก่อน
ปิดไม่ลงปิดไม่ลง
ต่างคนต่างเอาไปชุบ
ดีไฟวะ
สายยุ สายยุสายยุทำงานสายยุทำงาน
เฮ้ยเห็นลูกกี้แค่2 คนเองนะ
เออเฮียเฮ้ยแต่เยอะเยอะอยู่
ข้างบนน่าจะโดนแทงตายปะ
ได้ใช่
น่าจะมี
เชี่ยพวกนี้แม่งมี spy ว่ะไอสัตว์งานนี้กูว่ามัน โหโหโห
ตัวหลุดของจริง4 โตพี่โดนไป4 โต
เฮีย
อ๋อไปแล้ว5 คนพี่
เราสายหิวด้วย
คนก่อน
สวัสดีเศรษฐพงศ์ครับสวัสดีเทนเคครับ
1 2 3 4 5 6 6 คน
ชายลบค่ะ
6 คน
ชายลบ
ติดรอดไป2
ชายลมอ๋อไอ้เหี้ยชายมันฟื้นมารายงานเพื่อนไอ้สัส ไอ้ชายได้อยู่ไอ้ชายเฮ้ยมึงฟื้นมารายงานเพื่อนเหรอ
จริงเหรอ
แล้วฟื้นมาแล้วฟื้นมาแล้ว
เหี้ย
BF ยิงด้วยนะเนี่ย
ทำขิงไอ้เหี้ยยังไงต่อถ้าเกิดว่าสมมติกูเป็นมึงนะอุ้ยขอโทษครับถ้าสมมติกูเป็นมึงนะไอ้ชาย
ครับนะ
ตามเก็บตัวหลุดลุยเดี่ยวที่บ้านตัวเฮีย BF ของตัวสุด
เดี๋ยวผมจะวนลูปโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ขอบคุณดาวและดวงครับนารินขอบคุณมากครับ
ผมไปปล่อยที่จีเล็กแม่งอายนะอายคนจีเล็ก
เฮียมึงก็ต้องไปเก็บตัวหลุดที่บ้านต่อหรือไม่จริงไอ้สัตว์
เนี่ยมึงต้อง
จริงปะล่ะตอนนี้วงเขาแตกแล้วมึงเก็บตัวหลุดมึงรอจริงปะล่ะ
ใช่เหรอ
ไอ้เฮียแล้วรอเอารอคุณรอกิงกับโม่มาเสร็จปุ๊บบอกหูชายงานมึงเจ๋งว่ะเฮียมึงตามเก็บตัวหลุดตัดไฟมันมึงคิดว่าไงชายได้รับคำชมเลยนะเว้ยคำชมนะเว้ยไม่ใช่คำนมไอสัตว์เอาหน่อยชายจริง
ไปย้ายไปดูที่บ้านมันแล้วกันนะ
ต้องงี้โคตรชายเลยว่ะไอ้เหี้ยโคตรชายเลยว่ะไอ้สัตว์
โคตรชายเลย
วันนี้ชายจะทำไม่เป็นตำนานเชี่ยหน้าเปิดเพลงพี่ตูนสัตว์อะมาทำวันนี้ให้เป็นตำนานสรุปรถล้มตายโดนยิว
บีบแรงด้วย
เฮ้ยเอาเย้ชายชานนท์ชายชานนท์มึงจำไว้พลังเจ้าสถิตอยู่กับคนกล้าเว้ย
ธรรมดา
และมึงคือยอดชายนี่ตัวแหลมตัวแหลม
นะก็ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยมีคนอยู่ในบ้าน
ไหนคนไหนนะ
กูไปก่อนกูไปก่อนตามันเป็นต้อหรือว่าเหี้ยอะไรวะตามันเป็นต้อไอ้เหี้ยชายเฮ้ยมึงเห็นว่าวิ่งขึ้นชั้นสองไหมอะ
ถ้ามันโดนยิงตกรถอาหารกลัวกลัวกลัวเหมือนกันกลัวอยู่เหมือนกันเอาทางหน่อย
ไอสัตว์รู้จักเปล่าครับพวกกูชายชานนท์ สรุปชายโดนหิว นั่นไงนั่นไงเขาอยู่นั้นน่ะเฮ้ยวุฒิเห็นป่ะเขาอยู่หลังบ้านซ้ายมือ ชายเป็นกูนะกูเล้า เฮียเป็นกูกูเล้าแล้วกูเล้าแล้วบอกออกมาเด้ออกมาเด้ เอ้า อะไรอ่ะ
น่าโดนโทรเรียกเดี๋ยวตรง
ชายกับมามึงอย่างโง่ชายเฮีย ชายก็บอกไม่ได้กูจะเป็นตำนานไอ้สัตว์
คนกำลังจะเกิดเลยอ่ะ
เออเพื่อนแม่งคุมกำเนิดเฉย เอามันไปไหนแล้วอ๋อขวามือ
ไม่ได้กลับบ้าน
แดบอยู่ไหนอะแดบ คุณหน้าบ้านลูกี้ครับ
คือ อุ้ย โอ้โห ยอด
นี่เรื่องไงเนาะ ก็แค่เพิ่มความเสี่ยวในชีวิตไอ้เหี้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพวกนี้มันเฟี้ยวเว้ย เหี้ยแต่ตะกี้เฟี้ยวจัดเลยนะช็อตตัวไอ้วุฒิมึงคิดว่าไง ฮานะก็ยังคงเป็นฮานะเอ้ยเอา
ขึ้นยังไงเลยพี่ แต่มุมเนี่ยมาขึ้นได้ ไม่ได้นะพี่ ไปขึ้นตรงที่ขุดคลองไว้พี่
กูอยากเท่ไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไร วุฒถามตัวเองว่าขาวหรือดำนี่แสงหรือเงา นี่ดีหรือยัง นี่เลวหรือเปล่า ตอนที่กูไม่รู้ตัว
เปรี้ยว
กูชนอะไรอ่ะ
ข้างเลยพี่ กระเด็นข้าง
คือทำให้เปลี่ยนเพลงแค่นี้คือแม่งชนเลยตลอดเลย
รถมาแรงพี่
กูกำลังหาเสียงที่เหมาะกูอยากได้คีย์บอร์ดที่แบบไอ้นี่ว่ะ ที่เป็นแบบบิดเสียงได้อ่ะ
เสียงเลยพี่
กูติดอยู่ในเรื่องร้าย
มีประธานหน้าบ้านอาเคนะคะมีบัมรถกันนะคะ
เฮ้ยบัมรถกันแล้ววุฒ
มาพอดีเลยมาพอดีเลยเราถึงพอดีเลยพี่ ไอ้จุนนี่มาทำงานดีจริงวะ
ดีมันเป็นหน่วยงานมาก่อน
เข้ามาเลยอ่ะ
เข้าปุ๊บมันทำเป็นเลยอ่ะ
เข้าปุ๊บมันทำเลย ชนมันตกน้ำ
ไม่มีอะไรเลยจุน
นั่นลุง
ไม่เห็นมีอะไรเลยจุน
ขยับไปแล้วเขาเดินไปทางซ้ายอย่าไปทางซ้ายเห็นป้าเห็นรถเยอะๆป่ะ
นี่ขวา
นี่
ไง
เอาแล้ว
ซองหน่องซองหน่องไอ้เหี้ยซองหน่องกูบอกเลย
โอเคลงรถแล้วโอเคลงรถแล้วนะครับทุกคนเลย
เสื้อสีเขียวได้ลงจากรถแล้วครับ ตามBGว่าครับ
ตายแล้วครับพี่ตายแล้วครับ วันหนึ่งเรียกว่าต่อครับโอเคลงจากรถแล้วครับฮัลโหล
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ขอโทษครับ
ทางBGจะว่าไงพี่จังหวะนี้ โอเคได้ลงจากรถได้แล้วครับ BG ยังตะลงตะล่อมดูอยู่นะครับตอนนี้จังหวะนี้เขายังไม่ลงนะครับ หรือว่า BG จะไม่ลงเอาเลยครับเรียบร้อยตอนนี้
ลงมาไฟกันแล้วนะครับบริเวณ3030ครับ
โอ้โห
ตอนนี้
โอ้โห BG
เอา
BG เสียเอาแล้วฮานะอยู่บนรถแล้วฮานะไปขี้ แล้วฮานะไปขี้ อย่าบังฮานะไปขี้ แล้วยังไงโอ้โห BG ล่วงหมดเพราะฮานะไปขี้
ตอนนี้นะครับสีเขียวได้คืนลงไปแล้วครับ
ปัญหาคือฮานะไปขี้
อ้าว ชิบหายครับจังหวะนี้
ดูมันในจุด
เอ้า
บูจังหวะนี้ไอ้
อะไรชายยังไงชายชานนท์ชาติทหาร
ชายชานนท์
และฮานะเพิ่งมาไอสัตว์ขี้เพิ่งเสร็จงานนี้แล้วเสียบหลังเสียบหน้าโอเคเปลี่ยนเกม เปลี่ยนเกมทันทีหลังจากขี้เสร็จโอ้โหแม่งเลยโอ้โจอี้โดนปาดไปทีนึง ฟันหัวแทงหนึ่งแทงโอ้ยฮานะแม่งเอาจัดขี่ลงแล้วไงขี่ลงแล้วไง
แทงสั้นวัยรุ่นแทงสั้นวัยรุ่นแทงสั้นแล้วเอามันวิ่งตามมันแทงสั้น
แต่ว่าBG ได้คืนนะครับพี่จังหวะนี้แต่ว่า
ยังไม่เกินยังไม่เกินยังมีสิทธิ์ยังมีสิทธิ์
ยังมีสิทธิ์ยังมีสิทธิ์จริง
เธอไม่มีสิทธิ์ที่เธอกินมาแล้วก็โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยและไอ้ชายชานนท์ฟาด2-1เชี่ยไอ้ชายโคตรเชิด
MVP เลย
เชี่ยชายชานนท์โคตรเชิดตีหัวไปทีนึงโอ้ย เฮ้ยเพื่อนลุกอ้าวเพื่อนลุกเฮียแม่งรูเล็กๆนี่มัน reset fight กันชิบหายเลยนะแปะ
แทงจังหวะนี้ไหม
ไอ้บัวลอยบัวลอยบัวลอยเซิงบัวลอยเซิง
โอ้ยปาดลม
เอ้ยนี่ใครครับนี่ใครครับเนี่ยนี่ใครครับ
ใครครับแก๊งไหนแก๊งไหนโอ้ยเฮีย อุ้ยหมุนอุ้ยเฮียหมุนเสียไปทีนึง
จังหวะนี้
โอ้แอนิเมชันแอนิเมชันดวลตัวตัวระหว่างบารอนกับลบ
เพื่อนได้ไหม
และแมงบังไอ้เหี้ยโอ้โหแค่นั้น
โอ้โหบูทไม่ติดครับจังหวะนี้บูทไม่ติด โอ้โหโดนอนิเมะไปแล้วครับ
โอ้ยเหี้ยคนนี้โคตรโหดคนนี้แม่งโหดจัด3แล้วเก็บไป3แล้วจะโดนชายชายโดนตีเป็นไงตีตูดเหมือนลูกเลี้ยง
มา
ข้าม อุ้ยเข้าสู่กันฟังเข้าสู่กันฟัง
ปัดก่อนจังหวะนี้
ไอ้สัตว์แล้วยังไง แม่งแล้วปลุกตัวปวดขี้ก่อน
แล้วครับมาแล้วมาแล้วมานี้
โอ้มาให้สอง เรียบร้อยแขวเกมพลิก เกมพลิกเขาเรียกว่าเกมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ฮานะยังลุกขึ้นมา
แล้วฮานะลุกขึ้นมาฮานะลุกขึ้นมาคิดว่าไงคิดว่าไง
แต่BG พยายามที่จะเสียบ
เชี่ย
มาตั้งหลักนิดหน่อย ตอนนี้ตั้งหลักนิดหน่อย
เอา
ไปมาจังหวะนี้ชายชายควักเพื่อนไปชุบก่อนครับจังหวะนี้ เขาต้องควักเพื่อนไปชุบเอาไง
ก็ต้องยื้อ
ไปต่อRKก็อุ้มเพื่อนไปชุบเหมือนกัน
เชี่ยยื้อโคตรมันไอ้สัตว์
ว่างานนี้มีการ reset ไฟเต็มไฟแน่นอน
เสียไปไหน
อ้าวมองไม่เห็นเลย
เสียไปไหน
เอาขึ้นไม่ได้วุฒ ขึ้นไม่ได้
มีดีปะวะ
เอาขึ้นได้
เป็นเฮียอะไรกูมาแล้วไอ้สัตว์
ฮะโอ้ยเฮีย
พี่ต้องเดินทางอย่างรถหน่อยแล้วกระโดดขึ้นมาแต่ว่าพี่ห้ามเดินเลยนะ
เมื่อกี้เห็นRK อุ้มBG
มาช่วยเพื่อนกูแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
หิวแน่มึง
โอ้ย
เอ้ยลุมดิช่วยลุมดิช่วยลุมดิ
หิวเหี้ยอะไร ฮะหิวเหี้ยอะไร
ชุบคนชุบคนใครมีดิชุบคน
นี่เหี้ยนี่ดิเหี้ย
หูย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 
ปีดิเฮ้ยลกอะไรอะลกอะไรพูดดิลกอะไรอะ
ไอ้เหี้ยเข้าดิเอาเข้าดิไอ้เหี้ยเข้าดิสัตว์
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ฆ่ากู
อะไรอะไรพูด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 อะไร อะไรพูดอะไรพูดอะไรฆ่ากูอะไรฆ่ากูอะไรกูงงว่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยสภาพดิปากหลามเหี้ย
พูดอย่างลกเลยเหี้ย
สมเพศเหี้ย
จะแพ้กูเลยควาย
สมเพศปากหลามควาย
อะไรเพศอะไรดูกูด้วยเหี้ย
สมเพศสมเพศเหี้ยสมเพศ
สมเพศอะไร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ยเอา
เพื่อตายเหี้ยยืนบัฟกูงงว่ะไอ้เหี้ย
เอ้า
กูงงว่ะกูงงว่ะเหี้ยเพื่อตายยืนบัฟไปดูไปดูอะไรไม่ได้เลย
มาไปมันขึ้นมา
วาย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 เหี้ยเขาพูดยัง
เอาแม่เห็น
ผมก็ชนะกูดิ
เสียงอ่อนอยู่เลยเหี้ย
ไม่มันก็ชนะกูดิ
เอาไม่เรียกเพื่อน
ไอ้มันก็ชนะกูมันชนะกูยัง เหี้ยไม่เจอกันนานโง่เหมือนเดิมสัตว์
ไม่ใช่ขนาดโง่เหมือนเดิม
เหี้ยไปดีแค่ปากเหมือนเดิมเหี้ย
โอ้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ดูเพื่อนเลย
ใครมีดีชุบเพื่อนดีใครมีดีชุบเพื่อนดี
มีสองตัวมีสองตัว
ใครมีดีชุบเพื่อนดีใครมีชุบเพื่อนก่อน
ใครมีชุบเพื่อนก่อนใครมีชุบเพื่อนก่อน AD หมดแล้วลูกี้ AD หมดแล้วลูกี้ AD หมดแล้ว AD ลูกี้หมดแล้วหมดแล้วลูกี้หมดแล้วลูกี้หมดแล้ว
ไม่เพื่อนมึง
AD ลูกี้หมดแล้ว
เพื่อนมึงก็หมดแล้ว
ไอ้เฮียนี่กูมาแล้วไอ้ตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดดิ
โอ้เฮียล่วงไม่ตายได้ไงวะ
พูดดิเหี้ย เฮ้ยพี่เฮ้ย
หูดับเลยเฮียหูดับเลย
นี่มึงเรียกเพื่อนดิ
เอาไอ้ที่นี่เมย์ที่สองตัวไอ้สองอันไอ้เหี้ย เหี้ยโคตรฟรี
ไปเอาเพื่อนก่อน
ให้กูไอ้สัตว์ฮะ
โอ้ยย่า
เพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
หนูเกลียดกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนเนี่ยหนู แต่ติดอยู่เร็วร้ายโรคความฝันที่ไม่มีวันจะเป็นจริง
บับบับช่วยบับ
วิดบัฟด้วย
เฮีย
เหี้ยทำกูนะเก่งนะ ถาม
หลายชิบหาย
เหี้ย
เหี้ยอะไรงูมีที่หัวไอ้สัตว์
ไม่แตกไม่แตก ใจเย็นพ่อหนุ่มเดี๋ยวไม่แตกพ่อหนุ่มใจเย็น ใจเย็นพ่อหนุ่ม
หมดไหวเหี้ยไม่มีดีอ่ะ กูบอกเพชรคนละ10 ขวดที่นี่เพชร4 ขวดไอ้เหี้ยเพชร4 ขวดโคตรจนอ่ะโคตร
โอ้โหแรงแรงโดนเนตกันแรงชิบหายเลยว่ะ หนุ่มไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะหนุ่มอาจจะต้องซื้อไม้ใหม่นะอันนี้พี่อยากเตือนหนุ่มใจเย็นๆใจเย็นๆซื้อไม้ใหม่นี่คือแบบพังเสร็จปุ๊บซื้อใหม่นี่คือไม่คุ้มแล้วนะเริ่มไม่คุ้มกับชีวิตแล้วนะหนุ่ม
ศพทิ้งให้หมด
เป็นไงพี่
แยกศพทิ้งเลยแยกศพทิ้งเลย
โอ้โห
ไม่มีดีแล้วหมดแล้ววะ หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้ว
แม่งไม่มีใครชุบกูเลย
อุ้มมาย้อย ศพหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
ยุ่นอยู่ไหม
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวรวมบ้าน
พี่ใหญ่
ยุ่นอยู่ไหนเอ่ย
เพื่อนเอาเพื่อน
อยู่แถวบ้าน RK ครับ
อ้วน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  สนใจมาดูเด็กด่ากันบ้าอ้วน
ผมเฝ้าลูกค้าอยู่ครับนะ
มาเดี๋ยวนี่อันเป็นถ้ามึงมาเดี๋ยวกูส่งสภาไปเฝ้าแทนเอาบ้าอ้วน
เหี้ยนี่รถใครเนี่ย
เหี้ยแม่งด่ากันมันมากเลยอ้วน
การถ้ามึงไม่มา
ที่ไหนนะใครด่ากัน
เพื่อน
ไอ้เหี้ย
สองสีสองสีสองสี
สองสี
เออมันจัดเลย
ไม่แล้วเขาด่ากันที่ไหนนะจะให้ผมไป
ไม่มันตีกันแล้วมันด่ากันยับเลยแม่งแบบวัยรุ่นใบแตกอ่ะ อ้วน
คือใครอ่ะคืออะไรนะผมไม่เข้าใจ ไอ้สองสีที่มันตีกันอยู่มันด่ากันยับเลยเหรอ
เออศึกธนาคารไอ้เหี้ย แม่งด่าเรื่องดอกเบี้ยด้วยสัตว์ จริง
โอเคนะโอเคโอเคเดี๋ยวผมไปฟังนะ
เออมึงจะมาแล้วบอกนะเออไปเลยไปเลย
โอเคครับ
ได้เลย
ไปตามต่อเองไปตามต่อเองไปตามต่อ